สวัสดีครับเพื่อนๆนักธุรกิจ FMP ทุกท่านนะครับผมบอสเอกครับวันนี้ผมอยู่กับทางโค้ชเพียงแคร์นะครับคุณธนสรประภาเขตนะครับเป็นที่ปรึกษาฝ่ายผลิตภัณฑ์ของทาง FMP นะครับวันนี้ตามที่ทราบข่าวกันนะครับแล้วก็หลายคนตื่นเต้นมากๆนะครับสำหรับการที่เราจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดของ FMP นะครับตัวนั้นชื่อว่า Caltone Plus นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาฟังข้อมูลนะครับง่ายๆสั้นๆครับว่า Caltone Plus ที่เรากำลังจะเปิดตัวเนี่ยมีอะไรที่ plus บ้างมีอะไรที่เหนือกว่ามีอะไรที่แตกต่างบ้างครับ
แคลโทนเนี่ยส่วนประกอบหลักๆของเขาจริงๆก็คือมีแคลเซียมนะคะมีแมกนีเซียมนะคะซึ่งสูตรนี้ต้องถือว่าเป็นสูตรเฉพาะของ
อ่า ครับ
Food Matrix นะคะก็สร้างความแข็งแรงของกระดูกและฟันอยู่แล้วและในอัตราส่วนของสองต่อหนึ่งเนี่ยนะคะ
ครับ
ช่วยนอกจากช่วยในเรื่องของความแข็งแรงของกระดูกและฟันนะคะช่วยลดอาการปวดเมื่อยต่างๆอาการที่เกิดจากออฟฟิศซินโดรมต่างๆทั้งหมดนะคะและอัตราส่วนนี้ยังช่วยในเรื่องของอัตราการเต้นของหัวใจ
ครับ
ลดความดันนะคะลดอาการตีบตันของหลอดเลือดด้วยนะคะ
อืม อืม อะไรที่ทำให้หลายคนตอนนี้กำลังตื่นเต้นมาก
ค่ะมีอยู่สอง สองส่วนผสมหลักๆเลยนะคะอ่าค่ะ
ๆอ่ามีสองสองสองสารหลักๆสองส่วนผสมหลักๆครับตัวนั้นคืออะไรครับ
ค่ะ นั่นก็คือตัว soy นะคะ soy isoflavone นะตัวนี้ช่วยอะไรเราพบว่าปัญหาหลักๆของกระดูกวันนี้นะคะมันไม่ใช่แค่กระดูกผุกระดูกพรุนกระดูกเปราะกระดูกบาง
อ่า ครับ ครับ
แต่ปัญหาส่วนใหญ่คนปัจจุบันเนี่ยมีเรื่องเกี่ยวกับไขข้อเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ่านั่นคือปัญหาส่วนใหญ่ของคนในประเทศหรือว่าโลกใบนี้ด้วยซ้ำไป
อ่า ใช่ ใช่ค่ะอ่านะคะไขข้อน้อยลงเข่าก็เลยเสื่อมนะคะอันเนี้ยก็ตัวนี้เข้ามาแล้วก็เราพบว่าปัญหาของข้อเข่าเสื่อมหรือว่าน้ำในข้อน้อยลงเนี่ยนั่นคืออายุกับเพศเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ฮอร์โมนต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องตัวซอยก็เลยมาปรับในเรื่องของฮอร์โมนของผู้หญิงลดอาการวัยทองแล้วก็ยังได้ผิวพรรณที่ดีด้วย
อืม ครับ ครับ อืม โอ้เยี่ยมมากเลยครับตัวนี้
อ่า ใช่ค่ะและอีกตัวหนึ่งที่ถือว่าเป็นสุดยอดเลยนะคะ
ไอ้นี้เขาบอกว่าต้องฟังดีๆสำคัญมากๆสำหรับสารตัวนี้คือ
ใช่ตัวไฮยานะคะไฮยา
ครับ
Booster Complex นะคะตัวนี้มาช่วยในเรื่องของการสร้าง
อืม
น้ำในข้อนะคะแล้วก็ลดอาการที่กระดูกฝืดกระดูกติดนะคะทำให้กระดูกอ่อนมีมีปริมาณมากขึ้น
อืม อืม
ก็จะลดในเรื่องของการเสียดสีกันนะคะเข่าเจ็บเจ็บเข่าปวดเข่าบวมพวกนี้นะคะอาการไขข้อทุกอย่างก็จะหายไปด้วยไฮยา
นั่นนั่นคือส่วนผสมที่ถือว่าพิเศษมากๆสำหรับตัว Caltone Plus ของเราก็คือตัวไฮยา Booster Complex นะครับฟังดีๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าในเร็วๆวันนี้นะครับที่เราจะ
บูสเตอร์ ใช่ค่ะ
launch product ตัวนี้ออกมาทำการตลาดอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับว่านะครับในตัวของผลิตภัณฑ์ Caltone Plus เนี่ยนะครับ volume ทางการตลาดเนี่ยค่อนข้างจะสูงมากๆทั้งประเทศไทยแล้วก็บนโลกใบนี้ด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะครับแล้วก็อยากให้ทุกท่านนะครับติดตามนะครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ว่าเราจะ launch แล้วก็เปิดตัวในช่วงไหนแล้วก็วันไหนนะครับขอบคุณมากครับวันนี้ขอบคุณโค้ชเพียงแคร์ด้วยครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ